ຂອບໃຈຫຼາຍໆเด้อ อยู่ฟรีกินฟรี
<laughs> อยู่ฟรีกินฟรี
<laughs>
อยู่ฟรีกินฟรีแต่เฮ็ดเวะซอยก็โอเค
อืม
มื้อนี้พาสุคนมาหารเสริมสวย อยู่บ้านท่าดอกแก้วเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขตอยู่เครือตลาดนี่ละนี่มาหาน้องดัด มาหาสาวเสริมสวยได้อมื้อนี้เด้อเอาไปเบิ่งนำเดี๋ยวว่าเป็นผู้เลอสบายดี
สบายดี
ผู้เลอนี่นั่นแนะนำโตแน่
ชื่อดัด
สดัด
แม่น
น้องดัดเด้อนี่เด้อผู้ใดคันถ้าเบิ่งคลิปก่อนๆก็คือเรารู้จักอยู่ดอกว่าน้องเป็นผู้เลออยู่บ้านเลอเมืองเลอแน่สาวบ้านเลอนี่นั่น
สาวบ้านกลาง
สาวบ้านกลาง
โพนงาม
สาวบ้านกลางโพนงามพุ่นเด้อพ่อพี่น้องเด้อบ้านเดียวกันกับน้องบูนโตก็คือได้มาอยู่หม้องนี้
ออกมาฝึกงาน
มาฝึกงานอ๋อเห็นจบมาใหม่ๆแล้วมาฝึกงานอยู่นี่
แม่น แม่น
เนี่ยเลยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วคักละบ่
แล้วแล้ว
นี่มีได้ไปถ่ายแล้วสนะแต่ก่อนนั่นแหละไปถ่ายเกี่ยวข้าวทงหน้าแล้วก็คักกะลิเถงหน้าแล้วนะพ่อพี่น้องกันทับผู้เลอเบิ่งเธอก่อนนั่นก็ได้ ได้ข้าวลายแท้บ่
หือ บ่ได้หลายปีนี้นะ
สองถงแล้ววะสองถงรวมเดียวก็ได้ฮอดบ่ร้อยกว่า
บ่ฮอด
บ่ฮอดสำเนาะมาฝึกงานเกี่ยวกับหยังเนาะบางที เอฟ ซี ล่ะวิได้เบิ่งคลิปก่อนๆที่เฮาเว้าเรื่องว่าน้องเห็นเสริมสวยมาเลยนะเห็นเสริมสวยมาจากเดินยังได้มาฝึกงานอยู่นี่นะ
ไปเฮ็ดน่ะสามเดือนมาฝึกงาน หาก็ได้เดือนปลาย
อืมฝึกแล้วฝึกอยู่นี่เนาะอัศพรนี่บัด
แม่น
เห็นประเทศอยู่ซิเลอ
เรียนอยู่สวรรค์
นี่เห็นอยู่สวรรค์พุ่นนะเราเว้าเราเว้าลาวแล้วมีแม่นผู้ไทยได้เราได้
<laughs>
อยู่แถวบ้านกลางโพนงามพุ่นละมีแม่นผู้ไทยแต่ก็มันอยู่ติดเดียวอยู่เมืองเดียวกันนี่ละเมืองของซุมเฮาเสือผู้ไทยเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไกนั้นก็มีแม่นผู้ไทย อยู่ในกระตัวเมืองอัศพรนี่คนที่เว้าลาวก็คือเป็นเคยเป็นเพอมาแต่มองอื่นแน่คนมาแต่มองอื่นมาอยู่แน่แล้วก็น้องดัดกะเราก็เป็นเผ่ามังกรหรือเผ่าบลูเนาะ
แม่น
สาวบลูแล้วก็คันถ้าเว้ากับคนทั่วไปคนภายนอกเราก็สิเว้าลาวแบบนี้ล่ะเว้าลาวม้วนๆแบบนี้ล่ะคันถ้าเว้ากับคนบ้านเดียวกันเราก็สิเว้าภาษาเราเอง
<laughs>
มี เอฟ ซี แต่ฝั่งไทยพุ่นละจังหวัดเพชรบุรีเพิ่นก็ฝากเงินมาให้น้องดัดให้น้องดัดซื้อขนมกินแน่เพราะว่าเธอก่อนนั้นเพิ่นเห็นคอยไปท่าอยู่ทงให้ทงหน้าแล้วเห็นน้องดัดเพิ่นก็ได้โอนเงินเสื้อบัญชีคอยเพราะว่าคอยได้เปิดบัญชีไว้ช่วงที่ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนั่น เอฟ ซี ผู้เลยจะฝากเงินให้น้องๆเขาแต่ละคนบ่ที่คอยไปถ่ายก็สามารถทักมาได้เด้อให้ค่าขนมน้องๆเล็กๆน้อยๆก็เพราะว่าคอยก็ไปถ่ายนำน้องๆแต่ละบ่อนก็คอยก็เฮอตามที่คอยมีรายได้คอยหั่นละเพราะว่ายอดวิวพันสองสามพันวิวนี่ก็ได้ดอนกว่า สองสาม ดอนกว่าก็มีฮอดแสนบางคลิปมีฮอดแสนกีบจำนั้นรายได้หั้นนะก็เลยเฮอน้องๆเขาก็พอแต่บัตรเติมเงินเล็กๆน้อยๆหั่นละคันถ้ามี เอฟ ซี ฝากมานี้น้องเขาก็สิได้หลายแน่เด้อมอบให้น้องดัดก่อนมานี่ละ
ຂອບໃຈຫຼາຍໆเด้อ
น้องดัดนำมาฝึกงานอยู่นี่นะเป็นพี่เลยแน่แล้ว
เป็นเกือบจะครบหมดทุกอย่างแล้ว
โอ้ ปาตัวเก่งเลยซะเนาะ
ก็ได้ แม่นก็ได้หลายเติบสระรีด ลอน ยืด
อืมตัดผมก็ได้ซอยผม
อื้อบ่ได้นี่
อืม
<laughs> ยังบ่ได้คักตัดผมนะ
ตัดผม
เล็กๆน้อยๆได้อยู่
เฮาบ่ได้เห็นมาในนั้นบ่
เห็นมาอยู่แต่ยังเฮ็ดบ่ได้
อ๋อมันมันละเอียดเนาะตัวนี้เนาะเรื่องซอยผมนี่นะ
แม่น แม่น
สนายผัดสั่งแบบนึงผัดตัดแบบนึงอ่ะลูกค้าโวยวายเฮ็ดนั่นเลยอีกบ่
<laughs>
ท้อเลยได้เนาะข้อยก็เคยเป็นช่างผมมาก่อนแล้วข้อยก็รู้เข้าใจ มันตื่นเต้นทั้งมวลได้เฮ็ดให้ตื่นเต้นตลอด
แม่น
ตัดผมให้ลูกค้าก็ได้ ส่วนหลายลูกค้ามาเฮ็ดพี่เลยอยู่ในร้านนี่นะ
เข้ามาสระ มารีด มายืด
อ๋อยืดแน่
แต่งหน้า
ทำสีนำบ่
แม่น ย้อมสีผม
แต่งหน้าล่ะผู้เลยเจ้าของร้านเพิ่นเฮ็ดบ่
แม่น เอื้อยเพิ่นเฮ็ด
อืมบัดโตได้สาเฮ็ดเพิ่นแน่ซะนั่น
เราน่ะมีแต่สระ รีด ยืด
โอ้ได้
ย้อม
แน่ได้หลายอย่างเติบแล้วซะส่ำนี้ก็ส่ำสิเอาแล้วเงินเนาะ
<laughs>
อืมได้หลายเมนูได้หลายอย่างเติบละตอนนี้เราเคยจะเทงแล้วกินข้าวเทงแล้วบ่
แม่น ยัง
ยังอยู่
แม่น
มื้อเช้านี่กินข้าวเช้ากับเพิ่นซะ
กินกับเอื้อย
กินกับพี่แล้วแน่
กินทอดไข่
กินทอดไข่
กับต้มปลา
อ๋อเริ่มหิวข้าวเลยตอนนี้เนาะ
แม่น
หาแนวมาเฮ็ดกินน่าจะเฮาไปไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินไข่แน่แต่มองนี่เคยตลาดเนาะ
ไปไป แม่น ย่างไปหนึ่งก็ฮอดละ
กินเพื่อเฮากินเพื่อแนวง่ายๆแน่
กินปิ้งปลากับตำบักหุ่ง
เอาอ่าแบบนั้นก็ได้ปะ
โอเค
ผมเฮามาซื้อปลากับมะฮุ่งเอ้ยมะฮุ่งมีแล้วเนาะ
มีแล้ว
ซื้อแต่เครื่องต่ำมันอืมปลานิลสองโต
เอาเอา มาโลจะไป
ตอนนี้มาซื้อข้าวปุ้นปลาละได้ละปลาสองโต
อันนี้เท่าใด
พอดีเนาะมะนาวนำมาเล่นนำ
พวกนี้ปะ
พวกปลาแดะได้สะปลาแดะเรามีแล้วบ่
มีแล้ว
ปลาแดะปรุงกันได้
แม่น
อ๋อ
เรียกขายลูกปะเดะ
ผักกินกับได้สะผักกินกับน่ะมีแล้วบ่
ปลาขายปะเดะนะ
เออ ยังผัก
ปะเดะถุงปะเดะถุงที่พันนี่ที่อันนี้ที่พันกันเด้อกันเด้อ
เออ เอาเลย ตอนนี้บ่น้องดัดตอนนี้บ่ที่เหลืออีกขึ้นเบิ่งดู
แม่นเบิดแล้วเบิดแล้ว
เบิดแล้วโอเค
Let's go.
ยักก็ซื้อเขา
อืมอันนี้เรามีแม่นเฮิรนน้องคัดเด้อเฮิรนน้องดัดแล้วอยู่พูนอยู่บ้านกลางพุ่นนะเนี่ยเฮิรนเจ้านายเพิ่นบ่อนเฮ็ดงานบ่อนฝึกงาน ปกติอยู่นี่นะผู้เลอเฮ็ดกิน เอ้ยเพิ่นบ่หรือโต
เอ้ย
โอ้
บางทีก็เฮาเฮ็ดนำกัน
อืม โอ้ซอยเดียวเฮ็ดเนาะ
แม่น
อยู่นำเพิ่นเพิ่นก็เจอดีเติบเนาะอยู่นำเพิ่นหลายเดือนละอยู่ใดแสดงว่าเพิ่นเจอดีเติบเด้อนี่นะ
อืม
เออที่พักพิงอยู่ฟรีบ่
แม่นอยู่ฟรีกินฟรี
<laughs> อยู่ฟรีกินฟรีนะ
<laughs>
อยู่ฟรีกินฟรีแต่เฮ็ดเวะซอยก็โอเค
อืม
มีเฮ็ดเวะซอยเสียเขาไล่นี้ตะเหิงน้องน้องดัดเว้า
อืม <chuckles>
ขนาดอยู่เฮิรนตัวเองพ่อแม่ยังจมกันกินแต่ซื่อนะมีเฮ็ดเวะซอยเพิ่น
อืม ไฟสิอยู่ไสน้อบัดนี้น้อ
ก็ไฟเฮแล้วบ่มาซิมเบิ่งฝีมือน้องดัดนำเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อตำมะหุ่งและแซ่บซำเลอ
ก็ปิ้งปลาดิ
อืมปิ้งปลานำ
ไปเอากาแฟไปน้อยกาแฟนะอยู่ไสก็มื้อเช้านี้
อยู่พี่มีแต่ใช้ถ่านเนาะอยู่ในเมืองล่ะ
แม่น
อยู่เฮิรนตัวได้ใช้ฟืนบ่ได้ใช้ถ่าน
ใช้ฟืน
เออใช้ฟืนแถวบ้านเนาะบ้านนาซุมเฮาแล้วยังใช้ฟืนหลายเจ้าหลายคนอยู่มีบางโซนที่ใช้ถ่านส่วนหลายก็ยังใช้ฟืนอยู่ประหยัดดีใช้ฟืนพอไม้ตามดงตามป่ายังหลายอยู่เด้เดี๋ยวถามเพื่อคนที่เฮามาเบิ่งคลิปนี้คลิปทำอีทคลิปแรกก่อนน้องดัดละอายุเท่าไหร่ละเด้อายุเท่าไหร่ละ
ประมาณสิบแปดสิบเก้านี่แหละ
สิบเก้าปีน้องดัดละออกห้องเรียนห้องเลิกบุ
เรียนจบแล้ว
โอ้เรียนจบมเจ็ดเลยน้องดัดเรียนจบมปลายแล้วก็ไม่ได้ไปต่อปริญญาตรีเนาะมหาลัยไม่ได้ไปต่อ
บ่
ไปต่อเสริมสวยเรียนเสริมสวยสองเดือนหึแม่นบ่
สาม
สามเดือนมาฝึกงานได้สองเดือนแล้ว คาดการณ์ว่าเราอยู่นี่อีกจักปี
ยังบ่จัก <laughs> ยังบ่จักตัวนี้นะ
อืม แล้วแต่เหตุปัจจัยมันเนาะ
เออ เขามีทุนก็สิมาเปิดร้านเป็นของตัวเองอยู่บ้าน
โอ้ แถวบ้านแล้วยังมีมีบ่อาหารเสริมสวยนะ
ยังบ่มีจักร้าน
เปิดอาหารซะเยอะเนาะคนแถวนั้นหลั่งไหลมานะ
อืม
แถวตลาดแถว จุดสุมพลงามหลั่งไหลมาหาน้องดัด น้องดัดหล่นไม่มีเวลากินข้าวพร้อมแล้วต่อไป
<laughs> ทุกมื้อนี่ก็เกือบบ่มีเลย
แน่ซุมื้อนี่เกือบบ่ได้กินฮอตข้าวแล้ววะลูกค้าหลาย กันอยู่ในเมืองอัศพรนี่เจอมันมีหลายร้านนะดัดเนาะ
แม่น
อยู่ในประตูเมืองนี่ ฉะนั้นมันยังมีลูกค้าหลายอยู่มีหลายร้านก็ได้ แสดงว่าหม้องนี้ฝีมือโอเคได้นี่ได้
อืม
ตอนนี้พอเริ่มจับมาหุ่งละ รอให้ไฟติดบ่
แม่น
มีเหล็กขูดอ่ะเนาะ
อือ
เหล็กขูดจากจากนี่ สุดลายพอเดียวกินเพื่อซะแต่ละมื้อ
ส่วนหลายก็เป็นตำ <laughs> ตำบักหุ่งตำข้าวปุ้น
อืม ตำมะฮุ่งเนี่ยตำข้าวปุ้นนำ ตำข้าวปุ้นนะผู้เลิศเป็นผู้ตำเอ้ยบ่ได้โต
บางมื้อก็เอยบางมื้อก็เรา
อืมผู้เลิศตำแซ่บกว่าซะ
เขาหั้นแหละ
<laughs>
เราตำบ่แซ่บ
ครับ ผู้เลิศเป็นผู้บอกว่าอันโตตำมีแซ่บนะ
ฮะ
คือหูว่าอันโตตำมีแซ่บ
เรากินเอง <laughs> มันก็บ่แซ่บ
<laughs> เออมันไปกินอันผู้อื่นไปแซ่บ
แม่น
มีได้แอบแอบซ่อมเบิ่งว่าซะว่าเขาเขาเสิร์ฟไปได้คือแซ่บกว่าอันเฮาตำก็ดอ เคยซ่อมเบิ่งอยู่บ่
บ่
บัดนี้ซ่อมเบิ่งมัน เขาเสิร์ฟเป็นโน่
หลายหลายบ่
จักโบง
เสิร์ฟแป้งนัวหลายหลายบ่ <laughs>
<laughs> โยข้างใน เป็นโน่หลายพอทีเดียว ตอนโตเห็นจบใหม่ๆนั่นน่ะขึ้นในใดวะยังอยากไปเห็นเสริมสวยนี่นะความเป็นไปเป็นมามันในใดวะ
เรียนจบเราก็สิไป คิดว่าสิไปเรียนเสริมสวยอยู่แต่บ่จักบ่อนสิไปหั้นนะ บ่อนไปเฮ็ดน่ะ
เอา
ก็เลยไปเฮ็ดเวียกอยู่หลักเก้า ไปเฮ็ดเวียกหลักเก้าได้ปีหนึ่ง
โอ้เป็นปีหนึ่งพุ่นน่ะ
แม่น
เฮ็ดเวทหยังน่ะ
อยู่โรงงาน
โรงงานเกี่ยวกับหยังน่ะอยู่หลักเก่า
โรงงานเกี่ยวกับสายไฟ
โอ้เฮ็ดสายไฟพุ่นน่ะ
แม่น ได้ปีหนึ่ง ได้ปีหนึ่งแล้วก็
อืม
อั่น ถูกส่งดำนาก็เลยมาดำนา มาดำนาแล้ว หมู่ผัดโสนไป อั่น ไปเรียนเสริมสวย
อืม
ก็เลยใจมักแหน่
แน่
ใจมักก็เลยไปนำกันกับหมู่
เอา
ไปนำกันกับหมู่ผู้หนึ่ง หมู่ผัดอยู่บ่ได้ก็เลยเมือ เมือปะ
หมู่เพิ่นบ่มักปานใดในนั้นบ่
<laughs> เราก็บ่จักคือกันเนาะ ไปนำกันไปก็เขาโสนไปเดะ
อ๋อบ่อืม
เขาแบบอยู่บ่ได้เขาก็เลยเมือปะแบบ จักเขาบ่มักหรือว่าแนวใดเราก็บ่จักเนาะ
อืมมันยากแท้ภาษาเฮียนเสริมสวยนี่นะ
อือ ก็ยากแหน่หั้นแหล้ว เราเฮ็ด เราบ่เป็นเดะ
เพิ่นหายนำบ่หรือแนวใด
อื้อ บ่ได้หาย
ผู้สอน เออ
เพิ่นก็ใจดี เว้าม่วนนำ แต่จักเลาเป็นแนวใดเลาเมือ เราก็เลยอยู่ต่อ
อืม
เรียนจบแล้ว
อ๋อ
อั่น หาบ่อนฝึกงานก็เลยมาฝึกอยู่กุดจานนี้
โอ้
ก็อยู่ต่อปัจจุบันนี้เลย
อืมหมู่น่ะคนบ้านเดียวกันบ่ที่โซนไปนะ
บ่ หมู่น่ะบ้านอื่น
โอ้ไปขอบใจเขาแล้วบ่นี่เขาหาอาชีพเพื่อเฮาเขาได้โซน
เข้าใจแล้ว
<laughs> คันถ้าบ่มีเขามื้อนั้นก็มีเฮามื้อนี้ได้เนาะ
แม่น
เฮาอาจจะยังเฮ็ดโรงงานอยู่คือเก่าก็ได้
แม่นแม่นแม่น
ได้หมู่ดีนี้แล้วเขาก็โซนเฮาไปทางดี
อืม
ได้อาชีพเสียเฮาก็ได้แต่ว่าเฮาก็มักนำหั้นแหละคันบ่มักก็คือ lao หั้นแหละ
อือ
บ่สะดวกใจบ่สบายใจหน่อยนึงก็หาทางกลับบ้านแล้วแหละโอ๊ยพ่อแม่เฮาก็มีนะข้าวน้ำซ้ำปลาก็มีนะเมื่ออยู่บ้านดีกว่าแล้วแหละอันนี้ละซุมื้อนี่ละมาฝึกงานอยู่นี่
แม่น
กะละเฮอเก่งๆก่อนยังเมื่อเปิดหานอยู่บ้านตัวเองบ่
แม่น ก็หาทุนก่อน <laughs> แม่น
หาทุนก่อน แสดงว่าอยู่นี่กับเพิ่นก็ให้เงินเดือนนำบ่
แม่น ให้ ให้เป็นบางมื้อ
อ๋อ
มื้อใดคนหลายเพิ่นก็ให้ มื้อใดบ่มีคนเพิ่นก็บ่มีให้เดะ
อืม อ๋อเฮาฝึกงานได้เนาะ
แม่น
อืมฝึกงานเพิ่นก็สอนไปนำตัวใดเฮาเฮ็ดยังบ่เป็นก็ได้
แม่น
โอเคได้ซะได้ประสบการณ์คักๆก่อนแล้วก็ได้ทุนนำเนาะ
แม่น
แพงเถอะบ่กว่าเราเปิดหานใดนะก็ประมาณจักหมื่นบาท
เราว่าเป็นหมื่น เรา เราไล่เป็นเงินกีบแต่เราบ่จัก อั่น ประมาณสิบปลายล้านนี่แหละ
อ๋อก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทประมาณนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคันได้ สองหมื่น กว่าบาทนี่คือได้หานหรูหราเลยบ่หรือว่าพอพอได้หานพอจะ
แม่น ร้านน่ะ เรามีแล้วร้านน่ะ ยังแต่ซื้อเครื่องมาใส่ซื่อซื่อ
อ๋อซื้อเครื่อง
เพราะว่าเรือนเราอยู่ติดตลาดเลยเดะ เราเปิดอยู่เรือนก็ได้
อ๋อ นี่คักและสะทำเลดีและแบบนั้นค่ะแต่ว่าบ่มีเงินมาซื้ออุปกรณ์
แม่น
คันได้เงินฮอด สองหมื่น นี่คือได้หานหรูหราเลยแม่นบ่
<laughs> แม่น
โอ้คักๆๆเดี๋ยวเจ้าของร้านเพิ่นว่าอย่าฟ้าวเปิดได้ซอย <laughs> เอ่ยก่อนได้
<laughs>
<laughs> เริ่มเอาเกลืออาบปลาละ ตอนไปหน้าน้องดัดนั่นนะเฮ็ดนั่นเลิกกินบุ
ต้ม
ต้มบ่ต้มกินเนาะ อยู่เถียงไร่เถียงนา คันถ้ามีโอกาสไปไร่ไปนาอีกซิปะ เฮ็ดกินอยู่
คักเลย
เถียงไร่เถียงนาแฮ่งได้บรรยากาศดีกันนี่ แต่ว่าไม่ได้ไปแล้วแล้วให้แล้วหน้าแล้วเนาะหรือว่าไปอยู่บ่แต่ละแต่ละเธอก็ได้
บางเทื่อก็ไปอยู่
มีพี่ละเฮอเฮอไปอยู่หน้านะ
ไปชมวิว
อืม
ไปชมวิว
ยัน ยันมีเป็ดมีไก่ ระวังต้มกินกับ ปีงแบบนี้นะกับเผาอันนี้ ตัวมักกินนั่นนะเลิก
อะไรก็ได้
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 น้องดัดก็ผิวดีดี สูงนะพี่น้องดัดนะ ร้อยเทเลบุ
ร้อยหกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ด ร้อยหกสิบเอ็ดพวก ถือว่ามาตรฐานร้อยหกสิบขึ้น น้ำหนักเสอะห้าสิบเทเลบุ
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด ไกลสิบาลานกับอันนั้นแล้วเนาะ ห้ามห้ามเกินเท่าไหร่วะห้ามเกินหกสิบหกสิบเอ็ดเนาะ
อันนั้นบ่
อืม
นั่นบ่
ก็ห้าสิบแปด กันถ้าเกินให้ละกลายเป็นตุ้ยได้บ่
อันนี้ก็ตุ๋ยแล้วนะ
อันนี้ก็ตุ้ยบ่
อันนี้ก็ตุ๋ยแล้วนะ
ห้าสิบแปด สำนี้เสียยังมีท่านตุ้ยโอเคอยู่สำนี้ ตกยันตุ้ยขนาดบ่
เฮายังอยากจ่ออยู่นะ
เอา
เฮาบ่มักตุ้ย
มันเป็นอะไรวะตุ้ยนะ
ฮะ
มันเป็นอะไรวะตุ้ยคือบ่มัก
บ่มักใส่เครื่องจะได้ก็ยาก
อ๋อ
จ่อยนะใครแน่
ต้องซื้อเครื่องใหญ่มาแล้วเนาะปกตินี่ไซส์
อืม
L
แม่น
น้องสาวก็แวะมาดิ้นน้ำอยู่บ่น้องสาว
มันก็มาลิ้นนำอยู่
วันหยุดเฮนก็มาดิ้นน้ำเนาะ
แม่นบางมื้อก็มา
บัดแม้โตมาตลาดดุอยู่บ่หรือว่ามักไปแถวเซโนพุ
เขาบ่ค่อยได้ไปไส
อืม
เขาบ่ค่อยได้ไปไส
โอ้ส่วนหลายอยู่แต่ให้แต่หน้าแต่เฮิรนพุ่นบ่
แม่น
บัดจากมือมีโอกาสยังเมื่อดินบ้านโตอีบ่
ฮะ
มีโอกาสละเมื่อดินบ้านโตอีจากมือบ่
แม่น เขามีโอกาสก็มา
เอฟ ซี อยู่ไทยมักมาดินนำดูได้แถวอัศพรยังก็ได้ บางทีเป็นว่าพาไปดินน้ำน้องนั่นแน่ก็พาไป ผู้ใดบ่ได้เอารถส่วนตัวมาก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กันไปผู้ใดว่าเออค่อยบ่ออกกล้องเด้อค่อยสิสังเกตการณ์เบิ่งซื่อๆก็ได้บางคนว่าอ่ะค่อยออกกล้องได้ฟรีสไตล์เลยก็ให้เพิ่นออกกล้องนำก็มี
แฮงเพิ่นบ่เฮาก็บ่จักพอดีบ่นี่นะ
เดี๋ยวสิถามเจ้าของร้านเพิ่นก่อน
โดยถามได้เลย
ลูกค้าหลายอยู่เนาะแต่ละมื้อก็เนาะ
เออพอได้อยู่
นี่
พอหลายอยู่เด้อ
อืมราคาแต่ละอย่างเด้ซะเว้าสู่ฟังได้บ่เนาะบางทีลูกค้าเฮามาเบิ่งนี่ล่ะเออเขาสิได้พิจารณาว่าน่ามาบ่ร้านนี้ว่าฝีมือดีก็ดอแต่ว่าราคาบางคนก็ยังสู้ราคามิได้ก็มีเนาะ
เออ ได้ แม่นเลยราคาแม่นเฮ็ดสีผมเริ่มต้นแม่นแสนปลายขึ้นเมือ
อ๋อ
ยืดก็ราคาหนึ่งอีกเฮ็ดสีผมก็ราคาหนึ่ง
ยืดเป็นราคาเท่าใดซะ
แล้วยืดราคาเริ่มต้นแม่นสองแสนปลายขึ้นเมืออีงตามผมผมน้อยผมหลาย
อืม
อิงตามงบลูกค้า
โอ้นั่นก็ได้อีก
ได้อิงตามงบลูกค้าแบบว่าลูกค้ามีงบน้อยเฮาแบบว่าถามกันได้หั้นนะแบบว่าเฮาก็ลดราคาเฮ็ดให้ได้หั้นนะ
อ๋อคันถ้าผู้ใดงบหลายก็อาจจะละเอียดกว่าหั้นอีก่
แม นแม่นแม่นมันอิงตามที่ว่าเออลูกค้าอยากเฮ็ดละเอียดแหละอิงตามงบงบของลูกค้า
อืม อืม อ๋อแล้วก็มีหยังอีกว่านอกจากสองอย่างที่เว้ามานี่มีหยังอีก
อันนั้นร้านเฮามีอั่นอบไอน้ำผมมีสปอกสปาผมเฮ็ดครบเบิด
โอ้
ตามที่ลูกค้าที่ว่าเออมาถามเลยเฮารับได้เบิดทุกอย่างหั้นนะแบบว่าเออลูกค้าอยากเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เฮารับได้เบิดแต่อิงตามราคาที่ว่าลูกค้าถามมา
อ๋อ โดยๆ แต่งหน้าก็ได้บ่
ได้แต่งหน้าเจ้าสาวแต่งหน้าออกงานรับได้เบิด
โอ้โอ้ๆมีอยู่เนาะคนมาจ้างก็
ออกนอกสถานที่ก็ได้ มีมีมีอยู่มีอยู่อิงตามบ้านใกล้บ้านไกล
เริ่มต้นเท่าไหร่วะ
เริ่มต้นแม่นพันขึ้นเมือ
แต่งหน้านี่ อ๋อพันบาทเด้อบอกพี่น้อง
แม่นคันแต่งหน้าออกงานธรรมดาแหละเริ่มต้นแสนขึ้นเมือ
อ๋อคันถ้าว่า
แบบว่า
จะเอางามๆเลยนี่พันขึ้น
แม่นแบบแต่งนอกเจ้าแต่งหน้าเจ้าสอกเจ้าสาวหั้นนะเริ่มต้นพันขึ้นเมือแม่นมันต้องละเอียดเด้
โอ้แต่นั้นต้องละเอียด อืมแต่นั้นเนี่ย
คันสมมุติว่าแบบเออเฮาอยากออกออกออกงานมาหาแต่งหน้าอยู่ร้านได้แม่นเริ่มต้นแสน
อ๋อแสนกีบขึ้นไป
แม่น บ่แพงงบ
อ๋อบ่แพงเด้อคันถ้าผู้ใดเออเขาอยากไปงานดองเด้อยากงามๆ
แม่น
หรือว่ามีงานหยังจักอย่างนี่
มาหาได้เด้อ
อืมน้องนางเฮนเขาอยากไปงานนั้นงานนี้
แม่นเข้ามาหาได้
มีงานประกวดหั้นประกวดนี่เล็กๆน้อยๆนี่ก็สามารถมาหาเพิ่นได้แสนกว่าหนึ่งดอก
บ่แพงดอก
อืมเฮ็ดสีเล็บสีอันนี้ก็เฮ็ดอยู่บ่
เล็บก็เฮ็ดเริ่มต้นห้าสิบพัน
เล็บ อ๋อเล็บก็เฮ็ดต่อเล็บต่อหยังนี่บ่
แม่น ต่อเล็บแม่นเฮ็ดเล็บเจลนำบ่เฮ็ดมีแต่ว่าเราเล็บทาธรรมดาได้
หรือว่า อืมโอเคประมาณนี้ซะ
โดย
อ้ายมันยังนี่ผู้ใดนี่น่ะ
คนหล่อได้นี่
ฮะ
คนหล่อได้นี่
เรียนอนุบาลได้แล้วมอน้อยนี่ฮะผู้เอ่ยล่ะปสี่แล้ว ซื้อในใดผู้น้องนี่นะ
เพราะ
หมูเด้งผู้เอ่ยได้สะ
เอาบอกเพิ่นได้ไหม
ฮะ อุดฮะเริ่มหอมแล้วหอมห้วยห้วยมาแล้วปลาก็ได้
สิสุกแล้ว
เป็นตะกินเลยได้ตัวนี้
ได้แล้วใกล้สิได้กินข้าวเที่ยงแล้ว
ตัวน้อยนี่นะเหรอ
หือ
ฮะ
มันก็สึงอยู่เนี่ย
เด้ง
ตอนนี้ละ
เนี่ย
เห็นเจ้าของหานเพิ่นว่าจังได้น้องคัดอยู่นำได้บัดนี้เอ้ยน้องดัดอยู่นำยังให้เฮ็ดงานนำกันเฮิงๆพุ่นแหละลูกค้ากำลังติดตอนมาทำอิฐลูกค้ายังบ่ไว้ใจยังบ่มั่นใจบ่
เป็นมือขวาก็ได้
โอ้นี่เป็นมือขวาเลยเพิ่นเอา
ได้หลายอย่างที่
ลูกค้าเสียใจแล้วนี่ไปใส่บ่ได้แล้วมัน
ยากแต่เพราะว่าเรายังเป็นมือใหม่เพราะว่าลูกค้าเรายังบ่ทันได้ทดลองกับมือใหม่เฮ็ดหั้นนะไปเฮ็ดไปเฮิงๆไปเราก็ชินแบบเราก็สิปะให้คนฝึกงานอยู่ของเราลองเฮ็ดเบิ่งไปเรื่อยๆสร้างผลงานไปแต่ละมื้อหั้นนะ
แม่น อืม เอา อืม
ก็เปลี่ยนตัวเองไปแล้วก็มันก็สิดีขึ้นกว่าเก่า
ตอนมาแรกๆนั้นเรามันยังบ่มั่นใจบ่ยังบ่ทันเก่งบ่ได้บ่
แม่นมาแรกๆก็ลูกค้าก็ยังบ่มั่นใจ
แต่เราก็เริ่มเฮ็ดได้แน่ละบ่ตอนมาแรกๆ
แม่นปรับปรุงตัวเองเด้แบบว่าลูกค้าก็เข้ามาเฮ็ดมันก็มีตำหนิเนาะแบบว่าเรายังบ่ทันได้ชินกับลูกค้าทางนี้เด้เรามาเฮ็ดไปเรื่อยๆก็โอเคดีขึ้นหลาย
อืม อืมเอาตอนเฮ็ดนั่นนะได้ฝึกงานบ่ดัดอยู่พุ่นก็ได้เฮ็ดตัวจริงเลยบ่ตอนเฮ็ดอยู่สวรรค์
ฮะ อืมบ่ได้เฮ็ด
เอ้า
มีแต่เฮ็ดใส่หัวหุ่น
เอ้านั่นอี
แล้วก็สระให้กันเองหั้นนะ
อ๋อ
ก็เฮ็ดอยู่น้อยหนึ่งบ่ได้บ่ได้อยู่คือนี่ได้อยู่นี่พัดเฮ็ดคุมื้อคุมื้อ
อ๋อเดี๋ยวเฮ็ดตัวจริงเลย
อยู่นี่เราให้
แล้วก็เฮ็ดตัวจริงเลยแม่น
เฮ็ดตัวจริงเลย
เริ่มเก่งแล้วบัดนี้ลูกค้าย่างมานี่เห็นแนมเบิ่งโหลูกค้าก็กลายเป็นเงินมาโลดลูกค้าโหยองนี่มาแม่มาแม่เงินได้นี่มาโบกมือเข้ามานี่ยืดผมมาตรงเป็นเงินเสยอยู่บ้านตัวกระปูพักอยู่บ่
ผูกหั้นแหละ
พ่อแม่ปูบ่
แม่น
พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องมาคามกระดกอะไรนะน้องดันเจอส้มสบายมีต้องไปกลับไปตรงไห้ตรงหน้าก็ได้อยู่เคอๆนี่
ล้างมือ
ตอนนี้เริ่มตำมะฮุ่งแล้วเด้อตอนนี้เด้อเพราะว่าปลาสุกตัวนึงแล้วปลาแดะปลาแดะเฮ็ดเองนะนี่แม่นปลาแดะปรุงพี่เลออันนั้นพัด
กะปิ
กะปิโอเซอร์กะปินำแห้งโน่ก็เก่าแล้วบัดนี้
อืม
เจอน้อยนึงกะปิกะไม่เป็นแต่แซ่บได้บัดนี้
อืม
อืม
หอมจุ้ย
อ๋อเราเฮ็ดกินแซ่บอะลินี่มีท่านได้ซิมก็หอมห่วยๆไปแต่แซ่บแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยอีกสักหน่อยนี่คันถ้าลูกค้ามีมีไปเลยแล้วเปิดร้านส้มตำไม่ได้ก็เคยติดเดียวนี่เลย
ๆอืม
มาลูกค้ามาสระผมแล้วก็มีท่านได้ล้างและมือติดแปรนั่น <laughs> สระผมต่อน้องดัดเซอร์ข้าวปุ้นนำได้เอาข้าวตัวที่สองก็กำลังกำลังเยอะอ้อแต่เต่า
มาสำเร็จ
กินเตะดังแท้เด้เป็นตาหอมแท้เด้
มาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
แม่มามามากินข้าวน้ำเดียวนี่
มาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
หมอหำน้อยนั่นเด้สไปซิเด้อล่ะ
ไปหาแม่พุ่นละ
อืม
บ่ไหว
เอามือเด้อ
อ่าลุยเฮานี่นะตำมะฮุ่ง
อาหารบ้านเฮา
อืม
แซ่บๆ
น้องแม่ตักให้กินอะไร
แซ่บ
มีบ่บางครั้งกำลังกินข้าวแล้วลูกค้ามาเอิญนะมีบ่
มี
ก็จำเป็นต้องหยุดข้าวไว้ก่อนบ่
แม่นแม่นแล้ว
ยันว่าให้กินข้าวแล้วก็นั่งท่าเด้อ
บ่ได้
อ๋อ
แล่นไปหาลูกค้าก่อนเนาะ
ต้องแล่นหาลูกค้าก่อน
ต้องแล่นเอาลูกค้าก่อน
อืมโอเคซุมเฮาก็ขอตัวกินข้าวแซ่บๆก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะประมาณนี้ละก็ขอขอบอกขอบเจอนำ เอฟ ซี ที่ฝากเงินมาให้น้องดัดนำเด้อก็ได้มามอบให้แล้วละก็ประเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงนำเดียวอีกถ้ามีโอกาสหน้าเพิ่นมาเที่ยวบ่นี่อยากไปเที่ยวทงไห้ทงหน้าน้องดัดก็ได้บรรยากาศดีดีอยู่เถงแล้วนะเอาเป็นว่าคลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่เด้อโอเคบายคัดพอคัดตลอดดัด